นทีสูตร ว่าด้วยไม่มีผู้สามารถให้ผู้เจริญอริยมรรคกลับเป็นคนเลวได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีน หลั่งไปสู่ทิศปราจีน บ่าไปสู่ทิศปราจีน ครั้งนั้นหมู่มหาชน พากันถือเอาจอบและตะกร้ามาด้วยประสงค์ว่า พวกเราจะทำการทดแม่น้ำคงคานี้ให้ไหลกลับ ให้หลั่งกลับ ให้บ่ากลับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน โมมหาชนนั้นจะพึงทำการทดแม่น้ำคงคาให้ไหลกลับ ให้หลั่งกลับให้บ่ากลับได้ละหรือ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่ได้พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า เพราะแม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีนหลั่งไปสู่ทิศปราจีนบาไปสู่ทิศปราจีน การที่จะทำการทดแม่น้ำคงคาให้ไหลกลับ ให้หลั่งกลับให้บ่ากลับมิใช่กระทำได้ง่าย แต่เป็นการแน่นอนว่า โมมหาชนพึงความเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากยากแค้นแม้ฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระราชา มหาอมาตย์ของพระราชามิตรสหายหรือญาติสาโลหิตจะพึงเชื้อเชิญภิกษุผู้เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ผู้กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดด้วยโภคะทั้งหลายเพื่อนำไปตามใจว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญเชิญท่านมาเถิด ท่านจะนุ่งห่มผ้ากาสายะเหล่านี้ทำไม ท่านจะเป็นคนโล้นถือกระเบื้องเที่ยวไปทำไม ท่านจงสึกมาบริโภคโภคะและกระทำบุญเถิด ภิกษุผู้เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ผู้กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนั้น จักลาสิกขาสึกออกเป็นคฤหัสถ์ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าจิตที่น้อมไปในวิเวก โน้มไปในวิเวกโอนไปในวิเวกตลอดกาลนานนั้นจะสึกออกมาเป็นคฤหัสถ์ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล